ระเอกคนดังอย่างเกรทวรินทรนะคะ ที่ได้ออกมาโพสต์ขอโทษค่ะ หลังเป็นกระแสดราม่าในโลกโซเชียล เพราะว่าเขาเนี่ยไปคอมเมนต์ภาพของเพื่อนนักแสดงนะคะ ซึ่งชาวเน็ตก็มองว่าเป็นการเหยียดเพศค่ะ กลายเป็นกระแสดราม่าจนติดเทรนด์ในโลก Twitter ไปเลยนะคะ เมื่อพระเอกหนุ่มเกรทวรินทรเข้าไปคอมเมนต์ภาพของเพื่อนนักแสดง แก๊ปจักรินแล้วก็แคร์วงวชิราภาพนี้เลยค่ะ ด้วยคำว่าเรียบร้อยไม่ต้องเบ่งทำเอาชาวเน็ตเนี่ยวิจารณ์กันเดือดเลยนะคะ เพราะมองว่าคำดังกล่าวเป็นการเหยียดเพศ และก็ไม่เหมาะสมที่จะมองว่าเมื่อเห็นภาพผู้ชายกับผู้ชายอยู่ด้วยกัน ต้องคิดถึงเรื่องเซ็กส์ก่อนค่ะซึ่งทันทีที่ตกเป็นประเด็นเนี่ยเกรทวรินทรก็ได้รีบออกมาโพสต์ขอโทษเลยนะคะ พร้อมกับแจ้งว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะเหยียดเพศใดๆ แต่ด้วยความที่สนิทกับน้องๆทั้งสองคนค่ะ จึงไม่ทันระวังคำพูด ไม่คิดให้ดีก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรลงไปนะคะ พร้อมขอใช้พื้นที่ตรงนี้ขอโทษน้องๆทั้งสองคน และขอโทษทุกคนที่การกระทำของเขาทำให้กระทบกระเทือนความรู้สึกค่ะ และอยากจะขอโทษจากใจอีกครั้งขณะที่แคร์วงวชิรานักแสดงในภาพนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ว่าได้คุยกับพี่เกรทเป็นการส่วนตัว ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาเหยียด และความสนิทอาจทำให้พลั้งพลาดไปได้ค่ะ พร้อมขอบคุณที่พี่เกรทเนี่ยได้ขอโทษนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ